สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้เรามีข่าวด่วนเลยนะครับ วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ เราจะข้ามไปวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนั่นเองนะผม ก็เป็นข่าวด่วนนะครับที่ผมต้องมาอัดคลิปให้เพื่อนพี่ๆน้องๆอยู่อยู่ทางบ้านนะครับผมในกลุ่มเจอจ่ายจบสินมั่นคงนั่นเองครับ ในเว็บกรมบังคับคดีนะเพื่อนๆ ให้เข้าไปดูนะผมจะมีประกาศคดีสินมั่นคงประกันภัยนะครับ ขอแจ้งให้ท่านเจ้าหนี้ตามรายชื่อที่ปรากฏในประกาศฉบับนี้นะครับ มาให้การสอบสวนหรือนำส่งเอกสารเพิ่มเติมนะครับผมก็คือในส่วนของตัวนี้ก็คือรายชื่อที่มีเอกสารตกหล่นนั่นเองนะครับ เราต้องเตรียมเอกสาร ซึ่งเขาจะส่งอีเมลไปนะครับ ตามที่เราลงในส่วนของเว็บกรมบังคับคดีที่ยื่นไปนะผมขอรับชำระหนี้เนี่ยเราเราได้เอกสารพวกใบหลักฐานใบโฟฟันจุดสองศูนย์แล้วนะครับ ก็มีส่วนหนึ่งเอกสารอาจจะไม่ครบนั่นเองนะครับผมเขาได้ส่งเอกสารไปที่ตัวอีเมล inbox ครับผมวันที่ สามสิบ พฤษภาคมคือวันนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก ห้าทุ่มถึงกับเที่ยงคืนแล้วล่ะ แล้วก็คือถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายนสองของปี หกหก นั่นเองนะครับ สองวันนะที่เขาส่งอีเมลไปตรวจสอบกันดีๆนะผม อันนี้ข่าวด่วนเลย เดี๋ยวเราไปดูนะผม คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือเอกสารที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับสำหรับคนที่มีรายชื่อนะครับ ฟังดีๆนะ เดี๋ยวส่วนนี้ผมจะซูมเข้าออกให้เพื่อนได้ชมครับผม ประกาศรายชื่อเจ้าหนี้ ที่ต้องมาให้การสอบสวนหรือต้องนำส่งเอกสารเพิ่มเติมนะผม คดีฟื้นฟูกิจการบริษัทสินมั่นคงจำกัดมหาชนนะผมก็คือใครที่มีรายชื่อในเอกสารนี้ ให้เข้าไปเช็คในอีเมลนะครับจะมีเอกสารนัดให้เราส่งเอกสารใหม่เพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ยลองดูนะผม แต่เบื้องต้นนะผมเช็คแล้วผมเอกสารครบนะครับ คือไม่มีรายชื่อ ใครที่ไม่มีรายชื่อในนี้คือท่านเอกสารครบเรียบร้อยนะครับ ที่ยื่นขอรับชำระหนี้นั่นเองนะครับ ในการตรวจสอบนะครับ เพราะว่าข้อมูลเอกสารเนี่ย มีทั้งหมด เก้าสิบสาม หน้านะครับผม เก้าสิบสาม แผ่นเนี่ยแล้วเราไล่เช็คเนี่ยเช็คกันดีๆนะ เบื้องต้นนะครับ เวลาเราจะเช็คเนี่ยเช็คจากชื่อนะครับผมชื่อจริงนะครับ ให้เพื่อนถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์นะกด คอนโทรล F นะครับผมขึ้นมาข้างขวาเนี่ยมันจะกดแถบค้นหาในเอกสารนะอย่างชื่อผมอะชื่อผมไม่มีนะครับ เพราะว่าผมได้ เช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ เช็คเรียบร้อยก็คือเอกสาร ไม่มีตกหล่น แต่ถ้าเกิดรายชื่อของใครอะที่มีตกหล่นอะมาดูได้เลยนะครับเนี่ยตามลำดับก็ได้เพื่อนๆดูง่ายๆคือลำดับที่เนี่ยรายที่นะครับในเอกสารใบ ฟอร์ฟันจุดสองศูนย์นะครับที่เป็น เอกสารของเราอะดูลำดับของเราแล้วมาดูนะผมเทียบ ถ้าเกิดเราตกหล่นเนี่ยเราต้องไปเช็คในอีเมลนะครับผมว่าเขาให้เราไปยื่นเอกสารจุดไหนนะครับอย่างไรออนไลน์หรือเปล่าหรือว่าไปยื่นด้วยตัวเองนะครับที่กรมบังคับคดีนะครับลองดูนะครับอันนี้คือใบ รายที่นะครับแนะนำเลยเช็คกันดีๆโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ลองลองดูนะผมอันนี้ข่าวด่วนจริงๆนะครับ ลองดูนะครับเว็บกรมบังคับคดีนะครับเข้าไปมันจะแจ้งเตือนนะผมเพิ่งล่าสุดเลยวันนี้เลยนะครับผมก็เพิ่งมาเห็นนะผมแล้วในส่วนของไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์คือด้านล่างเลยนะครับตรง pop-up ขึ้นมาประกาศเนี่ยไทม์ไลน์เนี่ย ในส่วนของไทม์ไลน์สินมั่นคงประกันภัยคือภายในวันที่ยี่สิบห้ามิถุนาคือในส่วนของกำหนดนะครับผมต้องส่งแผนละเพราะเลื่อนมาสองครั้งนะครับผมครั้งละหนึ่งเดือนเนี่ยต้องส่งแผนนะครับแล้วประมาณเดือนกันยาเนี่ยก็คือเจ้าพนักงานพิทักษ์พิทักษ์ทรัพย์เนี่ยเรียกประชุมเจ้าหนี้นั่นเองนะครับเพื่อพิจารณาตามแผนฟื้นฟูกิจการนั่นเองนะครับแล้วก็พฤศจิกายนของปีหกหกคือศาลล้มละลายกลางพิจารณาแผนฟื้นฟูกิจการแล้วก็ธันวาเนี่ยศาลล้มละลายกลางนัดฟังคำสั่งเห็นชอบด้วยแผนและผู้บริหารแผนดำเนินการตามแผนฟื้นฟูนะครับผมก็เริ่มจ่ายวันไหนอะไรก็เราจะให้ได้รู้กันอีกทีนะครับผมอันนี้คือตามแผนเลยตามแผนทำลายล่าสุดนะก็คือประกาศอันเดียวกันเลยเนี่ยตรงตรงนี้นะครับ รายชื่อเช็คตรงนี้ทำลายดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะอ่าใครใครลืมหรือว่าเอกสารตกหล่นแล้วท่านไม่ไปไปแก้ไขหรือว่าไม่ได้ไปยื่นใหม่หรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้ตกหล่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจมันจะมีผลแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเขาไม่ประกาศหรอกเพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มก็เริ่มแชร์กันแล้วนะครับเริ่มแชร์กันแล้วเราสามารถเข้ามาคลิกกันได้เลย เว็บตรงเลยครับพิมพ์กรมบังคับคดีในมือถือก็ได้แล้วเราก็ไล่ดู รายที่อ่ะถ้าเกิดเรายื่นแล้วก็ใบ for fun จุดสองศูนย์น่ะลำดับที่สามสิบสามเรามาดูถ้าเกิดใช่เราชื่อเราตรงเนี่ยแสดงว่ารายชื่อในนี้นะครับเราต้อง ไปเช็คใน Email inbox อะที่เราลงทะเบียนเอาไว้นั่นเองแต่ถ้าเกิดใครไม่มีรายชื่อในนี้คือท่าน ไม่ต้องไปทำอะไรละท่านเอกสารครบเรียบร้อยไม่มีปัญหานั่นเองครับผมโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันด้วยสำหรับเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มเจอแจกจบนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาเช็ครายชื่อที่เอกสารตกหล่นเอกสารไม่ครบไม่พร้อมหรืออะไรต่างๆนะครับที่จุดนี้ได้เลยหรือว่าในส่วนของไทม์ไลน์นั่นเองโอเคครับผมเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับสำหรับคลิปตัวนี้อย่าลืมนะแชร์ต่อๆกันครับแชร์ให้เพื่อนๆญาติพี่น้องเราที่ อยู่ในกลุ่มเจอแจกจบทุกๆท่านนะผม